สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องชาวลาหูได้ครับ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่สามสิบตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็มาเจอกันข่าวที่สองข่าวรอบเย็นนะครับผมมีข่าวหลายประเด็น จะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับก็มีเหตุการณ์วางระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่เขตรัฐมันตะเล ท่านพม่าเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บสองรายครับ วันนี้นะครับรถของสภาทหารถูกทิ้งระเบิดในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลสมาชิกสภาทหารได้เสียชีวิตไปหนึ่งรายได้เสีย ได้รับบาดเจ็บสองรายครับเขตพื้นที่รัฐมันตะเลตำบลอองเมนะครับก็มี ทหารพม่านะครับไล่เสียชีวิตหนึ่งรายจากการวางระเบิดของกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็อยู่ทางภาคตะวันตกของรัฐมันตะเลนะครับเวลา เก้านาฬิกา ขบวนรถของทหารพม่านะครับก็ออกจากรัฐมันตะเลมานะครับก็ไปอย่างตำบลอองเมได้ถูกทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับไล่มาหลัก วางระเบิดรถของทหารพม่าและโจมตีรถของทหารพม่าได้รับความเสียหายไปหนึ่งคันนะครับทหารพม่าไล่เสียชีวิตคาที่หนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บอีกสองรายครับเหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่ขบวนรถของทหารพม่านะครับก็จะออกจากพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับและมุ่งหน้าไปอย่างภาคตะวันตก อยู่ในตำบลอองเมนะครับ วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มี สายข่าวอยู่ในพื้นที่หลายพื้นที่นะครับไม่ว่ากองทัพพม่าจะไปไหนนะครับไปทางไหนก็รู้หมดนะครับพอทราบข่าวจากสายข่าว ก็จัดกองกำลังออกไปหลายชุดนะครับชุดหนึ่งก็ไปวางระเบิด อีกชุดหนึ่งก็รอโจมตีขบวนรถทหารพม่าเมื่อ รถ ของทหารพม่ามาถึงนะครับวันนี้เวลา เก้านาฬิกานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็เข้าโจมตีทันทีนะครับ กองทัพพม่านะครับวันนี้ก็เจอศึกหนักครับพี่น้องครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่า ซี ดี เอฟ ต่างๆก็ ต่างลุกขึ้นสู้และมีการโจมตีทหารพม่าและตำรวจพม่าทุกวันนะครับ หลังจากที่วันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับทางประธานาธิบดีของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เอ็น ยู จี ก็ออกมาประกาศข่าว ว่าจะโจมตีกองทัพพม่าทุกคนทุกแห่งนะครับวันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนจริงนะครับก็มีการโจมตี อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับก็อยู่ทาง ภาคตะวันตกของรัฐมันตะเลนะครับ ครับนะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับนี่ก็เป็น การปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส และกองทัพ โจรภาคเหนือนะครับ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้าแรงนะครับก็พยายามเสริมกำลังเข้ามาโจมตี กองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับแต่ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนั้น มีกำลังพลที่มากกว่าและวางแผนได้ดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาทางกองทัพ สภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับก็ได้ โจมตีนะครับทางกองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้านะครับที่พยายามเข้ามาลุกลานอีกนะครับก็ทำให้ทาง กองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้านะครับก็ต้อง หนีออกจากพื้นที่ไปนะครับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับก็วางแผนได้ดีกว่านะครับและเข้าโจมตี หลายพื้นที่และยึดพื้นที่ของ กองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้านะครับที่มาอยู่ไม่ว่าจะเป็นรอยงาช้างนะครับและ อยู่ในพื้นที่ ลอยกงนะครับหรือว่า กองผ้าผ่านะครับก็สามพื้นที่ด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือจังหวัดจอกแมครับ ต่อมานะครับเวลา สองนาฬิกานะครับทาง กองทัพ สภากอบกู้รัฐฉานนะครับ อาร์ ซี เอส นะครับก็ได้เข้าไปยึด ฐานทัพของกองทัพ เอส พี พี นะครับก็อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคกลาง จังหวัดเกซีนะครับก็อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองเป็ดนะครับก็ไล่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ การพระสู้รบกันเมื่อวานนี้หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับก็สามารถยึดพื้นที่ได้ ทั้งหมดสี่ที่ด้วยกันนะครับพี่น้องครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนั้น ในจังหวัดจอกแมนะครับก็ยึดได้สามพื้นที่ และในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางจังหวัดเกซีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับวันนี้ ก็ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับก็โจมตีอย่างหนักนะครับเมื่อวานนี้ ก็สามารถยึดมาไล่คืนทั้งหมดสี่พื้นที่ด้วยกันนะครับก็ทำให้ทาง กองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้านะครับก็ถอนกำลังออกจากพื้นที่ กลับไปอย่างฐานที่ตั้งของตัวเองนะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้นะครับแต่ วันนี้ก็ยังไม่มีการปะทะสู้รบกันแต่อย่างใดนะครับวันนี้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดจอกแม และในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางนะครับจังหวัดเกซีและจังหวัดเมืองกึ๋งก็ยังเงียบอยู่นะครับพี่น้องครับก็รอติดตามข่าวกัน ต่อไปนะครับ ครับพี่น้องครับก็มาปิดท้ายด้วยข่าว ประเด็นที่สามของเรานะครับวันนี้ ทางทหารพม่านะครับเมื่อวานนี้ก็มีการโจมตีบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินนะครับได้รับความเสียหายไป ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหลังนะครับก็โหดร้ายมากนะครับสำหรับทาง กองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่า เมื่อวานนี้นะครับวันที่สามเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับทางกองทัพพม่านะครับยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านของพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินครับ บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยหกสิบหลัง ต่อมากองทัพพม่านะครับได้เข้าไปยังหมู่บ้านและเข้าไป เผาบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านอีกนะครับหลังจากที่พี่น้องชาวบ้านนั่นต่างพากัน หนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐชินนะครับหลังจากที่มีการปะทะสู้รบกันอยู่บ่อยครั้งนะครับระหว่าง กองทัพพม่าและกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับกองกำลังป้องกันประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับต้องหนีออกจากพื้นที่ เมืองรัฐชินเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อวานนี้เนื่องจากกองทัพพม่ายิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านในรัฐชิน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับกองทัพพม่าก็เคยยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้าน ในพื้นที่รัฐชินมาแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับพี่น้องครับ จากการยิงปืนใหญ่ของกองทัพพม่านะครับก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากหนึ่งร้อยหกสิบหลังนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับก็ พี่น้องชาวรัฐชินนะครับ คิดว่าน่าจะปลอดภัยกันดีนะครับก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับ ก็มีรายงานข่าวจากพื้นที่รัฐชินนะครับว่า ก่อนจะมีการยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านในรัฐชินนะครับก็มี ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ได้สังหารทหารพม่าไปหนึ่งรายนะครับเมื่อ เช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลาแปดนาฬิกานะครับเนื่องจากกองทัพพม่านั้นไล่มาขโมยไก่ของชาวบ้านนะครับ ทางกองกำลัง พี ซี ดี เอฟ นะครับก็มา เห็นเข้านะครับก็เลยจัดการทางทหารพม่านั้นได้เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ เวลาแปดนาฬิกาเวลาเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับกองทัพพม่า ไม่พอใจนะครับที่สมาชิกของทหารพม่าได้เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับก็มีการ ยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านรัฐชินอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสิบนาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากครับ นะครับก็มา ปิดท้ายนะครับก็อีกข่าวหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น ทางกองกำลัง บี ซี เอฟ นะครับก็มีการออกมาข่มขู่นะครับทาง กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับ ทางกองกำลัง บี จี เอฟ นะครับที่เป็นกองกำลัง ที่รับใช้ทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายอยู่นะครับก็มีการออกมาข่มขู่ ทางกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับบอกว่าถ้า ถ้าหากกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับโจมตี บี จี เอฟ นะครับก็จะ ยิงถล่มหมู่บ้านนะครับและ จะเผาบ้านเรือน ของ ครอบครัวนะครับของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับนี่ก็เป็นการ ออกมาแจ้งเตือนและข่มขู่ของ กองทัพ บี จี เอฟ นะครับก็ออกมาข่มขู่ทางกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับ การนี้เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้ทางกองกำลัง บี จี เอฟ นะครับก็ออกมาข่มขู่นะครับแต่ทางกองทัพ ปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับก็ไม่ได้ออกมาโต้ตอบแต่อย่างใดนะครับก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ และ เค เอ็น ดี โอ ครับพี่น้องครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ